พบกับโปรคนนนทบุรี เพื่อตอบแทนชาวนนทบุรี ที่ดูแลเรามาตลอด สิบ ปี ซื้อรถกับ เอ ที วันนี้ ลงแม็กฟรี เลือกสีเลือกลายได้ นอกจากนี้เราลงจอ Android ให้ฟรี เลือกแอปพลิเคชันลงได้พร้อมกล้องมองหลัง บริการรถฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้เรายังแถมประกันซ่อมศูนย์นาน หนึ่ง ปี สุดท้ายฟรีน้ำมันเต็มถัง สิทธิพิเศษนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคม ถ้าคุณไม่ใช่คนนนท์ก็กระซิบมาบอกได้นะ